เจ้าไปหาเกาะกระโปรงรถเด้อ
มี อืม
<laughs> ครับครับ
มีข่าวมาก็ชีวิตเปลี่ยนไหมพี่
ก็ ดวงเราเริ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะ
ตอนนั้นโดนเท่าไหร่นะ5 6 7 แสนใช่ไหม
ครับถูกต้องเลย6-7 แสน
มาถึงวันนี้ได้คืนหรือยัง
เธอก็เรียกทั้งพ่อ
เออ
อืม
ทั้งพี่
เออ
อืม
ผัวขาผัวขา
เบ
เออ
มันทำให้ผมหลงอ่ะ
แล้ว6-7 แสนที่หมดไปนี่หมดหน่อกล้วยไปกี่หน่อนะอันนี้ผมถามอย่างนี้ทุกวันยังโกรธอยู่ไหมแล้วตอนนี้พอเรามามีชื่อเสียงอะไรเงี้ย
โอ้โห ก็มีนิดๆ ตอนนี้ก็
มีเขาโทรกลับมาบ้างไหม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม วันนี้ขอเว้าภาษาไทยในเรื่องครับเด้อขอพูดภาษาภาคกลางนิดหนึ่งเพราะว่า วันนี้ผมอยู่กับคนดังครับ
โอ้
เสี่ยชัชสายเปย์ครับผม
ครับผมครับครับ
ต้องว่าต้อง
อ่า
ว่าโอ้ต้องพูดไทยใช่ไหม
อ่า
อะไรนะ
ต้องว่าไทยใช่ไหม
ประมาณนั่น
โอ้
ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับก็เหลือเฟือครับก็ขอเรียกเป็นพี่กันแล้วกันแต่อายุมา
อุ้ยพี่ชัด ครับ โอ้ยไม่น้องผมเป็นน้องนะ
เหลือเรียกเป็นน้องก็ได้เอา ได้มีโอกาสตรงนี้ถือว่าเป็นโชคดีวันนี้นะครับก็เป็นบุญนะพูดเอาว่าเป็นบุญเลยละ
ครับ โอ้โห
ตั้งแต่ติดตามมาก็มีวันนี้เนี่ยได้มานั่งทานข้าวด้วยกันน่ะ
เขาเรียกว่าดวงวาสนาคนเรามันจะได้เจอกันพี่เนาะ
ครับ ใช่ ครับนี่ก็ในพล
คนพันลาว
คนพันลาวนะครับ
โอ้ยนายพลมาท่าน
ก็เป็นตลกก็ที่มีชื่อเสียงที่เราดูกันเนี่ยนะ
ครับ
ครับนี่เนี่ยก็ตอนนี้ก็ผมก็เริ่มได้
แต่รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันแต่ นี่อันนี้ก็คือได้
นี่
<laughs> แต่ก็ยังรออยู่นะยังรออยู่ยังรออยู่
วันนี้มีโอกาสได้มาทำงานร่วมกันนะครับมาทำงานร่วมกันมาถ่ายงานร่วมกันก็เลย
ใช่ ครับ ใช่
มาเจอเสี่ยชัช
อ่า
ผมก็เลยบอกว่าเอาพี่ชัชมานั่งกินข้าวแล้วก็พูดคุยกันหน่อยซิว่าเอ๊ะตอนนี้กำลังดัง
ครับ อ่า ใช่
ดังจริงๆเลยตั้งแต่เกาะฝากระโปรงรถเนี่ย
<laughs> ครับขอบคุณมากเลยครับเนี่ย
แนะนำหน่อยแนะนำพญพล
เออ เออ
เจ้าไปหาเกาะกระโปรงรถเด้อ มันจังสีดังคือเพิ่นเข้าใจ
<laughs>
เกาะกระโปรงรถเกาะชายกระโปรงหญิงไม่ดีเหรอ
ว่า
มันจะเหมือนบอเนี่ยมันจะไม่เหมือนบอ
บ่กล้าขึ้นฝากระโปรงดอกย่านตก
อืม <laughs>
อ้าวหลายคนสงสัยเห็นในโซเชียลมาเยอะนะครับว่าเสี่ยชัชสายเปย์นะครับก็ดังดังตั้งแต่มีข่าวเนาะพี่เนาะ
อืม อืม ครับครับ
มีข่าวมาก็ชีวิตเปลี่ยนไหมพี่
ก็เปลี่ยนอ่ะคือเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นแบบไหนดีขึ้นหรือว่า
ดีขึ้นเลยจากที่เราเหมือนกับว่า ดวงเราตก
อืม
ดวงเราเริ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะไม่ได้ชมตัวเองอะก็คือมันไปอย่างนี้เราก็ต้องพูดไปอย่างนี้
อืม เออ
ดวงมันเริ่มขึ้นอันเนี้ย เราก็ดีใจมากๆเลยไม่นึกว่ามาถึงจุดนี้คนทั้งประเทศครับเท่าที่ว่าเขาติดตามเราดูไม่น่าเชื่อ
อืม อืม เออ
ไม่น่าเชื่อตัวเองเราก็ไม่ได้คิดตรงนี้นะ
อือฮะ
คือก็มันก็ไปตามเนี้ยตามที่เราพูดไปตามภาษาที่เราพูดตรงๆก็ นี่เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพวก นักสื่อข่าว
ผู้สื่อข่าวครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐนี่เนี่ย
คนเราเนี่ยนะทำดีก็ต้องย่อมได้ดี
ครับ
ทำชั่วก็ติดคุกไป
ครับ ใช่
แม่นว่าล่ะ
ถูกต้องนะครับใช่เลย
โอ้ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ว่าทำดีแล้วเมียไล่หนีออกจากบ้านนะ
<laughs> เออ โอ้ใช่
เอ๊ะอย่าพูดเช่นนั้น มันกระเทือนทางใน
กระเทือนเลยนะ
เอางี้พี่ชัดผมถามพี่ตอนนั้นโดนเท่าไหร่นะ5 6 7 แสนใช่ไหม
ครับถูกต้องเลย6-7 แสน
มาถึงวันนี้ได้คืนหรือยัง
ก็เพิ่งจะเริ่มยังไม่ได้คืนละแต่ว่าใกล้แล้วใกล้แล้ว
ณปัจจุบันเนี่ยจากเหตุการณ์ตรงนั้นมาตอนนี้ยังมีอยู่ไหมพี่
ตอนนี้
ยังมีแฟนยัง
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้มีไหมมีใหม่ยัง
ยังไม่มีตอนนี้ยังโสดอยู่เลยละโสดจริงๆ
อืมโอ้โห
พูดได้เต็มปากเลย
แล้วก็มีเข้ามามั้งไหมมีสาวๆโทรมาจีบอะไรมั้ง
มี
มีใช่ไหม
แล้วถามว่ามีต้องมีแน่นอน
เออ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าเราก็ต้องบอกคุยกันก่อน เพราะว่า
อืม
เรายังหนี้สินก็ยังเยอะขอทำงานก่อนอะไรประมาณนี้
อืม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 
เราก็ไม่ใช่ว่า คนนู้นมาเอาเราก็ เอาเลยนะมันไม่ใช่เรา ต้องดูว่า เราจะเลี้ยงเขาได้ไหมแล้วก็ตอนนี้เราบอบช้ำมาอย่างนี้
อืม
ก็ขอตั้งหลัก ก็คือทุกวันนี้เดินสายเนี่ยก็คือก็จะต้อง อยู่คนเดียวไปอย่างนี้ตลอดแต่คุยได้ถามว่าคุยได้มันก็คุยได้แต่ก็จะบอกว่า ตอนนี้พี่ยังตั้งตัวก็ขอให้ คุยกันก่อน
อืม
ก็คุยกันไปอย่างเงี้ยก่อนเป็นกำลังใจกันไป
แต่จะ ถ้าเกิดว่ามาถึงปั๊บขอให้เปย์สัก10,000ก่อนอะไร20,000อะไรอย่างนี้ได้ไหม
ก็ยังอ่ะคือเพราะว่าเราต้องทำตรงนี้ก่อน
อืม
ก็เปเนี่ยก็คือกระแสเราอย่างนี้มันก็จะเป็นกระแสที่ว่ามันเป็นลบทันที
คือ ยังเข็ดเหตุการณ์อยู่
เป็นลบ
อืม
ยังเข็ดอยู่
โอ้
อืม
นะตอนนี้ก็ยังมีเขาก็จะให้มาอาจจะร้องเพลงด้วยกันแต่อันเนี้ยก็คือเอาไว้อุบไว้ก่อนว่าจะร่วมหรือไม่ร่วม
พี่ชัดตอนนี้ก็คือมีงานรีวิว
ใช่
ตอนเนี้ยหน่อกล้วยยังทำอยู่หรือเปล่า
ทำอยู่สั่งได้สั่งกันได้ตอนเนี้ย
หน่อกล้วยก็ยังทำอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้ทีแรกว่าไม่มีหน่อกล้วยแต่ตอนนี้คือฝึกกองดูแล้วว่าคนเนี้ยเขาไว้ใจได้ให้เขาทำไปแ
อืม
อ๋อ
ต่ว่าทำไปตรงนั้นเราก็คอยโทรหาตลอดว่าหน่อต้องไปเอาตรงนี้
อืม
ราคาเท่านี้ ก็ให้เขาทำไปเราโดยที่ว่าเราไม่หวังตรงนี้ละ
อืม
พวกเครื่องมือทุกอย่างรถที่เราใช้ก็ ให้เขาใช้ไปเลย
ให้ทีมงาน
ให้ทีมงานใช้ไปเลย
อืม
แล้วก็เราก็ให้เขามีกำไรได้เราไม่เอาตรงนั้นเลย
อืม
ไม่เอาตรงนั้นสักบาทเดียว
อืมก็คือหน่อกล้วยก็ยังทำอยู่
เพราะเราใช่เรามาได้ตรงนี้แล้ว
แล้วเราก็รับงานแสดงเห็นไปอะไรกงรายการนู่นนี่นั่น
ใช่ถ้าโซสั่งหน่อเดี๋ยวจะโอน ให้เบอร์อีกเบอร์
อ๋ออ๋อ
ไปปุ๊บอันเนี้ยเขาพร้อมที่จะส่งต่างจังหวัดได้เลยสั่งได้หมด
อันนั้นคือเป็น
อ่า
เรื่องของหน่อกล้วยครับ
ใช่
แต่ว่าไอ้หน่ออะไรที่หมดไปเยอะๆเนี่ยนะฮะ
นอ นออะไรล่ะ
หน่อฮะ
นออะไร
หน่อกล้วยเนี่ยนะหน่อกล้วยที่เสี่ยชัชหมดไปเยอะๆเนี่ยนะฮะ
เออ หมดไปเยอะๆ เออ
ที่เขาจนมาเรียกว่าเสี่ยชัชสายเปย์
ใช่
เปย์ไม่ใช่เปย์ธรรมดาเสี่ยชัชสายเปรูด้วย
เปรูต่างประเทศต่างประเทศ
ตั้งประเทศ
อืม
หนึ่งวันสัมผัสกับพี่ชัดแกเป็นคนซื่อๆดีว่ะอยากนั่งคุยอะไรเงี้ยผมก็เลย
อืม
ครับ
พี่ชัดนั่งกินข้าวแล้วก็ถ่ายคลิปคุยกันหน่อย
อ่าแล้วก็คุยกันอย่างสบายสบาย
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างทำอะไรอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือหน่อกล้วยพี่ชัดก็ยังทำอยู่นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็งานรีวิวตอนนี้คิวยาวเลยใช่ไหมพี่
ยาวยาว
งานเยอะจริงๆครับสำหรับเสี่ยชัชสายเปย์นะครับพลพันลาวผมก็ใช่ย่อยนะครับ1
ครับ
2 3 4 5 6 7 8ยันสิ้นเดือนนะครับพลพันลาว
ใช่ ครับ อ่าครับ
ไปงาน
นอนนะครับนอนอยู่ที่บ้านยังว่างนะครับใครจะเรียกใช้
เออ
<laughs>
อย่างเสี่ยชัชเนี่ยสามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้าง มี YouTube เป็นของตัวเองไหม
ก็ ใช่เป็นมีของตอนนี้มีของตัวเองแล้ว
แล้วก็ TikTok
TikTok
ทาง TikTok ทางเส้นทางโซเชียลมีทางเพจด้วย
แล้วเพจ ใช่เพจด้วย
พิมพ์ว่าเสี่ยชัชสายเปย์คงจะมีคนเดียวมั้งในประเทศไทยเนาะ
ตอน อ๋อตอนนี้คนเดียวอ่ะ
ฮอตจริงๆเลยนะครับก็คือ
ครับ ที่เกาะรถเก๋งอะมีคนเดียวแล้วก็
คนยี่พ่นจะไปหาเกาะรถ10
<laughs> นะ
ล้อได้ข่อยว่าดังกว่าเราอีก
โอ้
พี่ชัดท้ายนี้ถามพี่หน่อยพี่ทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้นอกจากหน่อกล้วยแล้วมีอะไรบ้าง
ครับ คอลลาเจน โบอา
โบ
ทำคอลลาเจน
ใช่
อันนี้ใช่ไหม
เนี่ยตัวนี้อร่อย
อ๋อเสี่ยชัชทำคอลลาเจนนี่นะครับ
เนี่ยก็เลยเอายึดตัวนี้
ก็อุดหนุนกันแล้วกัน
ยึดตัวนี้เข้าไว้
อืม
ลองกินดูอ้าวอันนี้ยกให้เลย
โอ้มอบให้ใช่
ครับ
ถ้ามอบให้เลยอันนี้มอบให้เลย
ไหม แม่ยกให้ว่าท่าน
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ลองนะครับครับ ครับ
เออ
ฝากครับพวกเรากลุ่มศิลปินพี่น้องกันมีอะไรใครทำอะไรก็ฝากอุดหนุนกันไปปกติคือหาแต่หน่อกล้วย
ครับ ไม่ถือตัวใช่
หาหน่อกล้วยอยู่ในป่า
อยู่ในป่า
วันนี้ออกมาเจอคนมาขอถ่ายรูป
โอ้โหชอบใจมากเลย ชอบจริงๆบอกอ่ะ
ผมยังจำคำพูดนั้นได้คำพูดที่บอกว่าอะไรเนี่ย
ทุกที่ อ๋อ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
ที่อยู่หน้ารถอ่ะ
อ๋อเผลอโทรมาพี่ก็โอนให้ตลอด
อืม
ไม่มีขัด โอนตะพึดตะพือ
อืม
เธอก็เรียกทั้งพ่อทั้งพี่
อืม
ผัวข้าผัวขา
เบ้
มันทำให้ผมหลงอะอะไรประมาณเนี้ยนะผมก็เนี่ยก็ผมก็พูดได้จริงๆอะแต่จริงๆเนื้อหามันเยอะกว่านี้เพราะว่าพูดแค่นี้เออ
แล้วก็มีคนเอาไปใส่ดนตรีนะใน TikTok ไปใส่ดนตรีนะมีทั้งพ่อทั้งพี่ทั้งผัว
ใช่ เออ
ขากลายเป็นดังข้ามคืนไปเลย
อืม ใช่
ไม่เหมือนเราอ่ะ
ฮะ
ไม่เหมือนเราเธอโทรมา เคยโอนให้ไหม
อ๋อ
โทรมากี่เที่ยว กูเคยโอนให้ไหม นั่นแหละ
อ๋อ
ชีวิตมันก็เลยอยู่อย่างนี้
มันคนละอย่างไง
เออเรา
ใช่
อย่างเสี่ยชัชเนี่ยเขาทำงานทำการเขาได้เงินผ่านมือทุกวัน
ไงเรา เพราะเรา
ใช่
ขายหน่อกล้วยทุกวันใช่ไหมพี่
ไม่มีไง
แล้วได้หลายด้วยนะคืออย่างไม่ได้เลยไปก็แก๊กครึ่งวันก็1,500 2,500 3,000
อืม
ถึงครึ่งหมื่นก็มีถาช่วงบูมบูมมากอะราคามันขึ้นอยู่ที่ราคาเครือกล้วย
อ๋อ้
อืม
อืม
ถ้าทั้งเครือเนี่ยโลละ20
โอ้
อีปีนั้นอะหนอจะขายดีมาก
แล้ว6-7 แสนที่หมดไปเนี่ยหมดหน่อกล้วยไปกี่หน่อนะ
โอ้โหทุ่มเทหมดตัว
ไปทุ่มอยู่ไอ้หน่อเดียวนั่นใช่ไหม
โอ้ ตัวเองก็กินข้าวจานเดียวก็นอนแต่โอนให้เขาโอนทิ้งหมื่นสองหมื่น
อืม อืม
กลัวเขาจะอดกลัวเขาจะไม่มี เงินซื้อเครื่องสำอางกลัวแบบซื้อชุดมั่งอะไรมั่ง
อืม
อันนี้ผมถามอย่างนี้ทุกวันยังโกรธอยู่ไหม
ทุกวันก็มี
โกรธเขาอยู่ป่ะ
อยู่คิดอยู่นิดๆนะโกรธเหมือนกันโกรธอยู่นิดๆแต่
มันก็จะมีฝังอยู่นี่ล่ะไอ้
เนี่ยมันก็มี
แล้วตอนนี้
นิด
นิดๆตอนนี้ก็
พอเรามามีชื่อเสียงอะไรเงี้ย มีเขาโทรกลับมาบ้างไหมมีเขาโทรกลับมาบ้างไหมว่ากลับมาคืนดีกันเถอะ
ไม่มีกลับอะ ผมที่เท่าที่ก็คิดเหมือนกันอะน่าจะคิดเหมือนผมอะนะเขาก็คิดเหมือนผมนะผมก็น่าจะคิดเหมือนเขาเพราะว่าคำพูดคำหนึ่งอะ
อืม อืม อืม
ก็ ศักดิ์ศรีลูกผู้ชายอะก็คือ ต่างคนต่างแบบ
คอนเวิร์ต
รักษาคำพูดไว้เนี่ย เขาก็บอกคำนึงว่าขอให้รักษาคำพูดไว้นะต่างคนต่างอยู่อะไรเงี้ย
อืมอืม
ไม่มีอะไรต่อกัน
อ่า
เราก็บอกได้งั้นก็คือตามนั้นก็เท่านั้นน่ะ
อืม แล้วเรื่องราวตอนนี้จบยังครับ
จบแล้ว
อืม
จบแล้วจบแล้วเราก็ภูมิใจตรงนี้โอ้ยแต่นี้เราก็เหนือเขาอะคือเราเขาต้อง
อืม
พูดง่ายๆเราก็รักศักดิ์ศรีลูกผู้ชายอะเราก็ไม่ใช่ว่า ถ้าเราเป็นคนมะเล็กเกเรอันนี้เราเป็นคนหาเงินให้อะเราจะไป
อืม
เออ
ง้อใครทำไมอะ
เออ
ผู้หญิงอะไม่มันก็ผู้ชายมันก็มีศักดิ์ศรีนะ
อืม
อ่า
เราไม่ใช่ว่า ต้องไปขอเงินเขาเรามีแต่ให้
อืม อ่า
ทำไมเราต้องไปง้อคนที่ไม่รักเรา
เออ
โอ้โห
เราต้องหาคนที่เขารักเราจริง
ใช
อืม่
ๆ
ไม่ใช่รักแต่เงิน
มัน นี่รักแต่เงินมันไม่ใช่
เออเฮ้อ
เผอิญเราไปเจอคนที่เขาไม่ชอบความผูกพันหรือเปล่าเพราะ
มันอันเนี้ยก็ไม่อยากพูดถึงเรื่องมาก
พูดยาก
ไม่เป็นไร
พูดยาก
เรื่องนี้พูดยาก
ไม่เป็นไรพี่
ความอยู่ในใจมันมีอยู่ว่าอะไร
เออ
ถึงทำให้มันถึงทำให้ว่าโดนเราโดนหลอกอย่างนี้มันมีอยู่แล้วแต่เราไม่พูดถึงเอาพูดแต่ว่า เราไม่อยากหันกลับไปอีกแล้วนะ
คือจบแล้วจบเลยดีกว่าเนาะ
ใช่จบแล้วจบเลยแต่
อืม
อืม
ว่าเราไม่ได้ทำตัวที่จะต้องไป เรื่องมากโทรกระจุกกระจิก
อืม
นิสัยเสี่ยชัชไม่ใช่คนอย่างนั้นคือก็
ไม่เป็นไรพี่ถือว่าเราได้ทำบุญ
เอาคนที่เขารักเรา
ทำเออ เออเราถือว่าทำบุญไปเถอะ
แต่ผู้หญิงอ่ะ
เริ่มต้นใหม่เนาะพี่เนาะ
มันก็เหมือนมันน้ำมันยังอย่างได้ใช่ไหม
เอาเอากูไม่น่า
อืม
แต่
ถามเลยไม่จบแล้วคนนี้
<laughs> แต่ผู้หญิงอันนี้พูดจริงๆ
จิตใจ
เอาจริงจะเอาเลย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 ครับ
พูดจริงๆผู้หญิงอะมันอย่างใจยากอย่างยากมากเลยอ่ะ
อืมอืม
อืม
คืออย่างมากเราไม่รู้ว่า
อืม
เขา เป็นยังไงอ่ะมันไม่รู้นิสัยยังไงแต่น้ำมันยังอย่างถึงไอ้อย่างดูเอ้า
อืม
อืม
นี่มันลึกขนาดนี้นี่หว่าอันนี้เอาพูดตรงๆเลยนะ
เออ
เออ
เข็ดด้วยเข็ดไหม
ก็ถามว่าเข็ดไหม มันก็เข็ดไปพักเนี่ย
อืม
แล้วตอนนี้ถ้ามีเข้ามาอีกเอาไหม
แต่ โอ้ยังไม่เอาอะคุยได้ <laughs>
สวยๆอึมๆมาเนี่ยเอาไหม
คุยได้ผมก็จะคุยอย่างเงี้ยถ้าเกิดเสี่ยชัชไม่คุยเรื่องผู้หญิงเนี่ยมันไม่ใช่สไตล์เสี่ยชัช
อืม
มันจะเป็นคนแก่ไปเลย
อืม
ให้ผู้ชายทุกคนนะอันนี้มันเป็นเคล็ดลับนะ
ครับว่า
อืม
คืออย่าทำตัวให้เครียดแล้วมันจะไม่แก่มันจะแก่แต่อายุ
เออ จำไว้จำไว้
มันจำไว้
มึงอย่ามาชี้สิ
มัน
เห็นสีผมขาวเขายังไม่แก่
และตัว <laughs> เรามันก็จะเด็กอยู่ตลอด
จิตใจ
นี่อายุเท่ากันนะเนี่ยอายุเท่า
เท่ากัน
เออนั่นแหละ
กันนะ
ถึงผมขาวแต่หัวใจยัง We are the world
แล้ว แล้วโรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่มีเราทำตัวทำให้มันแก่แต่อายุแต่จิตใจนะเราไม่ใช่แก่อย่างเดียวเราต้องเหมือนทำงานอะทำงานทุกวันมันออกกำลังกายอะ
เออ อืม อืมอืม
ถ้าไปมัวนอนผมเนี่ยตื่นตี 5กว่าๆก็ตื่นแล้วแล้วก็
อ่า
จริงๆอะผมก็ทำกับข้าวเป็นทุกอย่างนะเป็นทุกอย่างกับข้าวอะไรมาเถอะผมทำอร่อยทำเป็นทุกอย่าง
อืม เอาแล้วครับ
แต่อยู่คนเดียวก็คือไม่ทำนะก็จานเดียว
ครับผม
กินง่าย
เอาเดี๋ยวมันจะเครียดไปกันใหญ่นะฮะเพราะว่าเรามากินข้าวกัน เรากินข้าวกันอันนี้เราคุยแบบว่า
<laughs> เออ เออ
ผู้ชายเขาคุยกันเนาะ
ใช่ก็คุยตามแบบว่านึกอะไรก็นึกอะไรจิตคิดยังไงมันก็พูดไปอย่างนั้น
เออ เออครับ
อืมไม่
เอาแต่ว่าพี่ชัดเป็นตัวแทนให้สายเปย์หลายๆสายนะครับบอกไว้เลยว่าโอเคต่อไปนี้ควรจะเก็บกลับไว้บ้าง
<laughs>
เออ
ใช่
นะสำหรับตัวเองอย่าไปเปย์กันซะหมดเด้อ
ใช่เปทั้งหมดเราก็อายุขนาดนี้
อืม
เออเราต้องหาคนที่เขาดูเราตอนเจ็บป่วยได้จริงๆก็คือเราเจ็บป่วยก็เหมือนกับว่าเอาพาไปหาหมอเงี้ยดูแลเราห่วงใยเรา
ดูยังไงอ่ะ เออเอาถ้าผมถามนิดนึงพี่ชัดชอบผู้หญิงหุ่นลักษณะแบบไหนบอกหน่อย
หุ่นนะเหรอ
เอาสเปคก่อนสเปคก่อน
เอาสเปคอะเหรอ ก็ไม่สูงเกิน แล้วก็ไม่อ้วนจัด แล้วหุ่นเพียวๆ
ขาวไหม
ถ้าตัวเล็กได้ยิ่งดี
อืม
โอ้ตัวเล็กได้ยิ่งดี
แต่ถ้าที่สำคัญต้องนมใหญ่ๆอ่ะ
โอ้ต้องนมใหญ่
นมใหญ่ๆ
เออ
ไม่ใหญ่เกินก็ได้เอาแค่เอาไว้เออพอดี
เอาพอดี ใหญ่แต่หัวอย่างนี้ได้ไหม
<laughs> อันนั้นโดนลูกดูดไปแล้ว
เอาวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่ชัดสายเปย์นะครับวันนี้มานั่งพูดเรื่องราวนะครับนั่งกินข้าวแล้วก็พูดเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในชีวิต
<laughs> ครับ ครับ อืม ใช่
วันนี้นะครับเริ่มต้นกันใหม่แล้วนะครับเสี่ยชัดสายเปย์นะครับ
ครับ ครับ
ก็ตอนนี้ ก็ชีวิตดีขึ้น
ดีขึ้นเยอะเลย
นะครับก็หลังจากที่พายุกระหน่ำไปพักหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้ชีวิตเริ่มสดใสดีขึ้นคิวงานเหยียดยาวเลยนะครับพี่น้องครับ
อ่า
น่ารักมากครับพี่ชัดสายเปย์วันนี้ขอบคุณมากที่ให้โอกาสมานั่งคุยกินข้าวกับผมเด้อ
ครับ ครับครับสวัสดีครับครับสวัสดี
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณพี่ชัด
ครับผมสวัสดีครับ
ครับแล้วสวัสดีทุกคนแล้วครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามไปเด้อ
ครับ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ